มารอบนี้เดี๋ยวเราเอานิภาไปสวดดู เวลาที่หยิบนิภาไปสวดมักจะไม่ได้สวด แต่เวลาไม่ได้ตั้งใจสวด กลับได้ไปสวดอย่างเงี้ยมันตรงกันข้ามกันตลอดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือเปล่า ผีน่าจะเป็น คนที่เล่น ROV นะ มาจากทีมเบคอน อันนี้ฉันเดาเอานะ มันเป็นผีตัวอะไรวะทุกคนตรงข้างล่างมันมีไอเนี่ยผึบผับผึบผับข้างล่างอ่ะมันคืออะไรวะ ขอตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมา หมาเล่นได้ไม่นานอ่ะ คนคุก ผีไปเกิดชั้น3ได้ยังไงวะงง เนี่ยฉันโดนก่อนเพื่อนอีกแล้ว อย่าดึง อย่าดูตา ใครโดนดึงวะน่ะ แต่เรากลับมาเปิดกล่องอันเดิม ดึงใครวะ น้ำมนต์คือดีที่สุดแล้วตอนเนี้ย อุ้ยแล้วพิธีมันมาอยู่อะไรตรงนี้ นิภา เอียมาอีกแล้ว โอ้ย เป็นอะไรกับกล่องนี้วะงง ไม่เอาละกล่องเนี้ย เหี้ยเอ้ย มึงไปไล่คนอื่นสิ อะไรนิภาทำไมงง ฉันไม่โดดหรอกอย่า อีเหี้ย โอ๊ย perk สวดฉันไม่ได้ใช้อีกแล้ว อย่างน้อยเพื่อนก็เซตได้3พิธี
นะโมพุทธายะ
ตีมพี่อยู่ข้างหลัง อีตีม กลับไปเฝ้าวิญญาณเหรอ เฝ้าเก่ง
นะโมพุทธายะมะพะธนะปะกาส
นะโมพุทธายะมะพั
นะโมพุทธายะมะพะ
นะโมพุทธายะมะพะสัจจะภะ สัพเพทวะปิศาเจวะอา อาลวะกะทา
นะโมพุทธ นะโมพุทธ มะพะธนะปะกาสจะ
เฝ้าเหมือนไม่เคยเฝ้าอ่ะ เฝ้าเหมือนแบบว่า เหมือนจะเอาฉันคนเดียวอ่ะ งงมาก นิพานเห็นไหม ยา ทิ้ง โอ้ยนิภาเดี๋ยวตายคู่นะบอกเลย มันมาแล้ว มันมาแล้วนะ เธอระวังมันดึงข้ามฟากนะ นิภาคนนี้จูกดีดี ผีตามไม่ทันเลยอ่ะ บัตรลัดไม่ขึ้นเลย เริ่มจะทันแล้ว อุ้ยติดอะไรวะเนี่ย ยาซ้ำ
เพทวาปิศาจวะอารวะกถา
ขอฉีดก่อนแล้วกัน อุ๊ย ไม่เห็นอะ ไม่โดนค่ะ สมน้ำหน้า เฝ้าดีนัก
วาปิสายวะอารวะกระดาษยะ สวาส
ตามไม่หยุดเลย เรากดมาได้ทีมดี อุ้ย เจอเข็ม จะสู้ไหมคะ ฉันอยากจะสู้มากเลยเพราะว่า เขาทำฉันแสบมาก ไหนอยู่ไหน มันโดดตามลงมาไหม นางอยู่ชั้น3เว้ย เออ ไม่ ทำไมตามมา ทางนี้ เออ ได้เวลาเอาคืนแล้ว เขาทำเจ็บแสบมาก อยากได้ประคำอ่ะ เจอแต่ข้าวสารเสก damage เท่าจิ๋มมด เป็นอะไร แป๊บหนึ่งนะทุกคน ตาย <laughs> ฉันแก้แค้นได้แล้ว